พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เอเวอร์ตันพบอาร์เซนอล ถ่ายทอดสด True Premier Football 1 True Premier Football 2 เอเวอร์ตัน อันดับ 15 ทอฟฟี่สีน้ำเงิน ฟอร์มฝืด 5 นัดหลังสุด ยังไม่ชนะใคร เสมอ 4 แพ้ 1 ล่าสุดแพ้ลิเวอร์พูล 0-1 สภาพทีมยังขาดมองกาล่า แม็กนีล และคาลเวิร์ตเลวินที่บาดเจ็บ แต่ได้ NDI กลับมาเป็นตัวเลือก อาร์เซนอลรองจ่าฝูงปืนใหญ่ผลงานดีต่อเนื่อง 5 นัดหลังไม่แพ้ ชนะ 3 เสมอ 2 ล่าสุดถล่มชนะฟูเลมขาดลอย 2-1 สภาพทีมยังมีปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายราย แต่ข่าวดีคือบูกาโยซาก้ากลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว ส่วนทิมเบอร์และไว้ต้องรอเช็คความฟิต สถิติ 5 นัดหลังสุดที่พบกัน อาร์เซนอลชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 วิเคราะห์เกม เอเวอร์ตันอาจเน้นเกมรับเหนียวแน่น อาร์เซนอลมีเกมรุกที่อันตรายขึ้น หลังได้ซาก้ากลับมา และมีสถิติคมในช่วงหลัง ไม่แพ้เอเวอร์ตัน 4 นัดติด สกอร์ที่คาด เอเวอร์ตันแพ้อาร์เซนอลขาดลอย 1-2